ให้กินขนมแมวเลียก็ไม่กินค่ะ ไอ้คอร์ด เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ฟาดไปสองอันคนเดียวเนี่ย ของเล่นมีเนี่ย อ่ะ เอาอุโมงค์มาให้แล้วเนี่ย ปลานี่กอดดีดเล่นกันไปแล้วค่ะ ลูกฟุตบอล สองลูก โอ้โหลูก <laughs> ใครอะ นัก นักรบเหรอ นักรบเหรอ ลมเย็น อันนี้ต้องอยู่แทบเท้าแม่ตลอดเวลา ไม่รู้เป็นอะไรสินะ หึ ไม่รู้เป็นอะไร จะต้องมาเกาะเกี่ยวขาเนี่ย หึ หึ อะไรขอด ขอดไม่ไปยุ่งนะลูก ไม่เอานะ มีของเล่นเหมือนในบ้านนั่นแหละค่ะ ของในบ้านนั่นแหละค่ะ อันเนี้ย เอามาให้ละ ไม่เล่นอีก ดู แม่อ้อมต้องเก็บขึ้นละ ไม่สนใจกัน ก็อยู่ด้วยกัน คอร์ดกำหนูไว้ ไอตัวดำนี่ต้องมาข้างๆแม่อีกนะ นี่ มาข้างๆแม่นี่ค่ะ นี่ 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 ดู ดูทำ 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 นี่ค่ะ มันออเซาะขนาดไหนเนี่ย ดูเอาละกัน วิ่งมาหา วิ่งมาหา หึ กินไปกี่สองขนาดแล้วเนี่ย กินไปสองขนาดแล้ว นี่พี่ต่ายยังไม่ได้กินหญ้าเลย เล่นหนู เอากอดไอ้นี่ไว้ กอดไอ้อุโมงค์ไว้มันก็แก๊บก็แก๊บก็แก๊บอยู่เนี่ย กอดหนูไว้ตัวหนึ่ง อืม ออกมาก็มีเรื่องกับเขาจะออกมาได้ยังไง ใช่ไหมขอด ก็มีความสุขนะ แต่มันขี้ระแวงนิดนึงก็ไม่ได้ไหนนิดนึง นิดนึงก็ระแวงแล้ว นี่แต่งตัวจ้างเนี่ย ดูดิค่ะ อยู่ข้างๆแม่อย่างเงี้ย กินไปสองซองแล้วนี่ กินนี่อ่ะสองซอง หืม ดูดิคะดูดู แม่จะเข้าบ้านไปหาหญ้าให้กระต่ายกินแล้วนะ แม่จะไปทำหญ้าให้พี่ต่ายแล้วพี่ต่ายเขารอหญ้าอยู่ ถ้าแม่อ้อมเข้าบ้านไปก็สักพักหนึ่งอ่ะ เล่นกันสักพักก็จะไปกันหมด แต่ให้แม่นั่งอยู่ด้วย ถ้าใครจะไปนั่งอยู่ด้วยได้ทั้งคืนนะฮะ แม่ไปแล้วนะคอร์ด ตามดำเล่นกับคอร์ดนะลูกนะ นะลูกนะ ดำเล่นกับคอร์ดนะดำไปเล่นกับคอร์ดไป ไป ดำไปเล่นกับคอร์ดไป ดำไปเล่นกับคอร์ดไปลูก ไปเล่นกับคอร์ดไปลูกไป ไม่ต้องมานั่งอ้อนแม่อยู่นี่แม่จะเข้าบ้านแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งอ้อนแม่อยู่นี่อืมเนี่ยไงงับเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย งับ คนข้างในก็ดุกดิกดุกดิกไม่ทั้งหมาทั้งแมวค่ะ อืมฮะ อืม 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 คอร์ดมันก็ได้แต่มองนะ ครับก็คงอยากจะให้เราเล่นกับมันบ้างแต่มันก็กลัว กินขนมแมวเลียไปสองคำเองมั้งอยู่นอกรั้วค่ะไม่เข้ามาในรั้วไม่กินในรั้วนะอืม แค่นั้นอะ เสร็จแล้วก็ไปนอนเล่น นะนอนเล่นกันสองคนนะแม่ไปแล้วดึกแล้วลูก เล่นกันไปแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยมาเก็บของเล่นให้ อยู่ไกลนะเนี่ยก็ เป็นคืบๆอยู่เหมือนกัน แม่อ้อมก็นั่งบนม้าหินกับไอ้ดำเนี่ยค่ะ ไอ้ขอดก็นอนมอง นอนมองเอ้าทำไมแม่ไปกอดเขาล่ะ เอ้า แล้วทำไมขอดไม่มีใครกอดขอดเลย ใช่ปะกัดแม่อีกแล้ว เอาเอาภาพไอ้ขอดมัวอีก ไม่มีใครกอดขอดเลย อืมพี่ฝนข้างในก็แกกกแกกกแกก แม่ล้างมือหลายรอบแล้วนะเนี่ยฮะ ไม่มีใครกอดเลยดำน่ะดำอ่ะมีคนกอดดำน่ะแต่ไม่มีคนกอดขอดเห็นป่ะล่ะลูก ดำมีแม่กอดอยู่ข้างๆเนี่ยอืม อืม แม่ เอาไง ไม่ให้เล่น อืม เอาไง เอาไง เอาไงปื๊ด ปื๊ดเอาไงปื๊ด หืม ปื๊ดเอาไงปื๊ดหืม หืม ปื๊ดเอาไงปื๊ดปื๊ดเอาไงปื๊ดถามแม่ถามปื๊ดว่าปื๊ดจะเอาไง มันดึกดื่นสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเนี่ย นอนดึกเพราะไอ้พวกแมวพวกเนี้ยหืม ปื๊ดแล้วแม่ก็ต้องมาเก็บของเล่นอีกไม่งั้นเดี๋ยวพี่ฝนมันขี้ใส่นะเข้าใจป่ะ หืม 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 จะรักอะไรของมันรักอะไรของมันนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยดูสิคะเอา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  ไป ไป ไปอยู่กับคอร์ดมันไป ไปเล่นกับคอร์ดมันไป เดี๋ยวแม่จับไปโยนที่คอร์ดเดี๋ยว